สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ชาว YouTube ทุกคนนะครับ วันนี้ก็สวัสดียามเย็นๆด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชม บรรยากาศยามเย็นๆนะครับ ตรงบริเวณเชิงเขาพนมรุ้งนะครับ วันนี้ได้โอกาสมาหาหน่อไม้ไปแกงนะครับ ก็เลยได้ถ่ายให้เพื่อนได้เห็น มาชมบรรยากาศด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆชมบรรยากาศโดยรอบนะครับ นี่เป็น จุดที่ตั้ง ปราสาทเขาพนมรุ้งนะครับ พิกัดอยู่ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นี่ก็เป็น จุดที่ผมมาหาหน่อไม้นะครับ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ของพันไทยรีสอร์ทนะครับ ถึงช่วงนี้จะแล้งแต่ก็พอได้กินอยู่นะครับ มาชมบรรยากาศยามเย็นๆด้วยกันนะครับ นี่ก็เป็นสวนอินทผลัม ของ รีสอร์ทพันไทยนะครับ นี่ผมก็จะหาหน่อไม้บริเวณนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นสวน บริเวณหลัง พันไทยรีสอร์ทนะครับส่วน ตัวรีสอร์ทก็อยู่ฝั่งนี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนผ่านไปผ่านมานะครับ ก็แวะ มาพักได้นะครับ ราคากันเองนะครับ พิกัดของตัวรีสอร์ทก็จะอยู่ เส้นบุรีรัมย์จันทบุรีนะครับ พิกัดก็ตรงเทศบาลตำบลยายแย้มวัฒนาอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นี่นะครับตัวรีสอร์ทของเรา ไม่ใช่รีสอร์ทของเรานะครับมันเป็นของ แม่ยายนะครับแกเป็น ศักดิ์เป็นน้องสาวของแม่ยายนะครับ เพื่อนๆคนไหนผ่านไปผ่านมา ทางนี้ก็แวะมาพักอาศัยกันได้นะครับ ราคากันเองนะครับ วันนี้ มาเก็บหน่อไม้ไปต้มนะครับ ได้โอกาสก็ถ่ายให้ดูนะครับ เผื่อเพื่อนคนไหนที่ผ่านไปผ่านมาสนใจห้องพักนะครับ พันไทยรีสอร์ทนะครับ พิกัดอยู่ตรงเชิงเขาพนมรุ้งนะครับอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ